วันๆน่ะเอาแต่คุยกับนก ไปทำกันบ้าน เอานกมาวางทำไมเนี่ย พ่อครับ อยากไปเตะบอลกับพ่อ อยากให้พ่อพาไปกินหมูกระทะ อยากให้พ่อเห็นผมเรียนจบ อยากให้พ่ออยู่กับผมไปนานๆ อยากให้พ่อเลิกเหล้า
ลูกเขาห่วงคุณมากนะครับ เข้าพรรษานี้ทำเพื่อเขากันเถอะ